สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ วันนี้ผมพามาชมล้อนะครับ รหัส ชื่อว่า VS7 นะครับ เป็นล้อ Brand EmotionR นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า โคตรสวย มิติก้าน Y นะครับ หรือว่าก้ามปูก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ สีที่เราเห็นจะเป็น สี HyperBlack นะครับผมสเปคขอบ 18 นะครับ กว้าง 8.5 Offset 35 นะครับ สีจริงนี่คือสวยมากนะครับ ในกล้องผมไม่แน่ใจว่าจะออกมาสวยเหมือนของจริงหรือเปล่านะครับ มิติก้านค่อนข้างคมสวยเรียว แล้วก็งานกลึงดีมากนะครับ มิติก้านเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันยกตรงนี้นะ ยกเข้าไปข้างในตรงนี้นิดนึงแล้วตรงนี้ก็ตรงออกมานะครับ มิติขอบก้านก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ ข้างหลังก็จะมี รูหลบบ่าล้อพวกกันสั่นอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีปั๊มนะครับ อาจจะมองไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ นี่ กันสั่นด้านหลังตรงนี้ใช้เป็นเบอร์ 73 นะครับ สวยจัดเลย เดี๋ยวผมพาไปดูล้อนะครับ ตัวนี้มีฝากลางมาให้แล้วนะครับ มิติโดยรวมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะไป มาดูฝาก่อนเลย ฝาเป็นพลาสติกนะครับ ฝาเป็นพลาสติก ABS นะครับ เป็นงานกลึงนะครับ เป็นงาน CNC นะครับ แล้วก็สีจะเป็นสี HyperBlack กลางนะครับ โทนกลางนะครับ ไม่เข้มไม่อ่อนนะครับ เป็นสี HyperBlack โทนกลางนะ HyperBlack เนี่ยมันก็คือเป็นสีพื้นเนี่ยจะเป็นสีเทากันนะครับ ทำการพ่น เขาเรียกว่าพ่นสี Hyper เข้าไปทับเป็นสีเทาก็จะกลายเป็นสีเทากันเหลือบๆเงาๆนะครับ นี่พื้นเนี่ย ด้านหลังก็เป็นสีดำนะ ตัวมิติก้านจะเป็นก้าน วาย ก้านทรงวายนะครับ มีมิติร่องในนี่ ผมชอบออกแบบสวยมาก มิติร่องในนะครับ แล้วก็มีก้านวายเล็กนะครับ แล้วก็มีแอบเล่นก็คือตรงนี้ จะโล่งๆนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ความลึกตรงนี้ต้องมีประมาณ 1.5 นิ้วนะครับ ก้านทั้งหมดเลยเนี่ยจะออกมานอกขอบล้อนะ ขับระวังนิดนึงนะครับ แต่สวยมันได้มิติสวยมันก็คุ้มนะครับ กับที่ เอาไปใส่รถนะครับ การยกของก้านตรงนี้ก็จะยกเบาๆนะครับ ยกแบบเนี่ยถ้าดูข้างๆเนี่ยมันจะยกนะ แล้วก็ตรงนี้จะมาตรงเลย มาตรงนะครับ จะมี1ก้านนะครับ ที่เป็นก้านหลัก สังเกตได้ว่าตรงนี้คือก้านหลักนะครับ มันจะวิ่งมาจนถึงขอบนี้เลย แล้วก้านรองมันจะอยู่ต่ำกว่าก้านหลักนิดนึงนะครับ นี่ สเปคนี้จะเป็น5รู114เดี๋ยวผมให้ดูกล่องเลยแล้วกันนะ ตัวกล่องจะเป็นงาน Emotion R นะครับอยู่นี่ Emotion R นะครับ เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็นล้อนำเข้านะครับผมแล้วก็แต่เป็นแบรนด์ของลูกเรนโซ่นะ โอเคตัวนี้จะเป็นโมเดลนะครับ VS71 นะครับ สเปคขอบ 18 8.5 Offset 35 นะครับก็คือ ET 35 นั่นเองนะครับแล้วก็5รู114นะครับใส่กับพวก Civic Accord Camry อะไรก็ได้ที่เป็นรถญี่ปุ่นแทบจะใส่ได้หมดเลยนะครับกันสั่นด้านหลังที่ผมบอกก็คือ 73.1 คือตรงนี้นะครับ สี HyperBlack นะครับแล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับตัวกล่องจะเป็นกล่องขาวด้านข้างก็จะปั๊ม Emotion R แบบนี้นะครับ ราคานะครับผมตัวนี้จะเป็นราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ 17,500 บาทขอบ 18 นิ้วนะครับ ใส่กับยางเดิมที่ลูกค้าใส่อยู่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 225 40 225 45 235 40 235 45 หรือว่าจะเป็น 26 24 27 อะไรก็ได้ขอให้เป็นขอบ 18 อ่ะเอามายัดใส่ล้อนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะที่แปลงดุมแล้วนะครับหรือจะเป็นรีโวใส่แล้วไม่ล้นแน่นอนนะครับสเปคนี้บอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรไฮโซนะครับ ฝากไปด้วยนะครับผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือตรงนี้นะครับตรงนี้โอเค 094 540 9999 เดี๋ยวมีรูปภาพท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผม หมุนโชว์ให้หนึ่งรอบเลยแล้วกันอ่ะ นี่นะครับมิติการล้อจะวิ่งก็จะประมาณนี้นะครับ สวยอะถ้ามีเบรกก็คือหล่อเลยนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ Emotion R